สวัสดีค่ะ คนเก่งที่รักการตื่นแต่เช้าทุกคน บ้านขบวนการฟันน้ำนม ขอต้อนรับน้องๆทุกคนค่ะ ที่จริงตอนเช้าพวกเราก็เปิดบ้านมาให้น้องๆได้เต้นด้วยกันอย่างสนุกสนานไปแล้ว น้องๆชอบบ้านแห่งนี้ไหมคะ พี่เอมว่าน้องๆจะต้องชื่นชอบมากแน่ๆ ก็บ้านขบวนการฟันน้ำนม มีทั้งร้อง ทั้งเต้น ทั้งเล่น แล้วก็ดินสอวิเศษจงมา มีนิทานสนุกๆด้วย ขอเชิญน้องๆทุกคนรับฟังนิทานแสนสนุกประจำวันนี้เลยค่ะ ณ ป่าลึกลับ ในดินแดนขบวนการฟันน้ำนม มีสองพี่น้องที่ตั้งใจจะเข้ามาเก็บเห็ด แต่กลับโชคร้ายหลงอยู่กลางป่า
พี่ว่องไว เราเดินวนไปวนมาหลายรอบแล้ว นุ่มนิ่มว่าเราหลงป่าแล้วล่ะค่ะ <laughs> ทำไงดีอะ
ไม่ต้องกลัวนะ เราต้องออกจากป่านี้ให้ได้
ในขณะที่นุ่มนิ่มกำลังสิ้นหวัง
ทำไงดีอะ
และหวาดกลัว และว่องไวก็พยายามปลอบน้องอยู่นั้น จู่ๆก็มีบ้านหลังหนึ่งปรากฏขึ้น
พี่ว่องไว ดูนั่น บ้านค่ะ
เอ๊ะ เมื่อตะกี้ยังไม่มีบ้านอยู่ตรงนั้นเลยนี่นา มาได้ยังไง
นุ่มนิ่มว่าเราลองเข้าไปดูไหมคะ เผื่อเจ้าของบ้านจะช่วยเราหาทางออกจากป่าได้
มันก็ดูแปลกๆอยู่นะ แต่เราไม่มีทางเลือก ลองเข้าไปดูละกัน
แล้วสองพี่น้องก็เข้าไปสำรวจบ้านแปลกๆหลังนั้นอย่างช้าๆ
ดูสิ ต้นไม้หน้าบ้านก็เฉา ระเบียงก็มีแต่ฝุ่น
สงสัยจะไม่มีใครอยู่นานแล้วนะคะ
พอเปิดประตูบ้านเข้าไปก็พบว่า ห้องรับแขก ห้องครัว และส่วนอื่นๆของบ้านก็มีฝุ่นจับหนาเช่นเดียวกับระเบียง
เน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 หนาวจัง
สองพี่น้องสำรวจบ้านจนถึงห้องนอน พอเปิดประตูเข้าไปดู พวกเขาก็ต้องประหลาดใจ เพราะในนั้นมีเม่นแก่ตัวหนึ่งกำลังนอนหนาวอยู่ที่เก้าอี้นวม
อุ๊ย ขอโทษครับ พวกเราไม่ทราบว่ามีเม่นอยู่ที่นี่
พวกเราหลงทางมานะคะ
เม่นแก่ตัวนั้นท่าทางป่วยหนัก เขาพูดเบาๆเพียงว่า
ขอน้ำ ขอน้ำ หิวน้ำหรือครับ นุ่มนิ่ม เรายังพอมีน้ำในกระติก เอาให้คุณตาเม่นดื่มหน่อย
ว่องไวกับนุ่มนิ่มช่วยกันพยุงเม่นแก่ขึ้นดื่มน้ำ จากนั้นเม่นแก่ก็พูดขึ้นอีกว่า
หนาว จุดไฟ
พี่ว่องไว ตรงนั้นมีเตาผิง ช่วยนุ่มนิ่มจุดไฟให้ห้องนี้อบอุ่นหน่อยค่ะ
ได้จ้าได้จ้า
ว่าแล้วสองพี่น้องก็ช่วยกันจุดไฟให้ห้องอุ่นขึ้น สีหน้าของเม่นแก่ดูมีชีวิตชีวาขึ้นมา แล้วเขาก็พูดขึ้นอีก พลางชี้นิ้วไปที่เห็ดในตะกร้าที่นุ่มนิ่มเก็บได้
หิว คุณตาเม่นคงจะหิว เราไปในครัวทำซุปเห็ดให้คุณตากินกัน
ดีเหมือนกันค่ะ เราจะได้กินด้วย นุ่มนิ่มก็หิวเหมือนกัน
สองพี่น้องช่วยกันหาเครื่องปรุงที่พอจะใช้ได้ในครัว ทำซุปเห็ดขึ้นมา ตักแบ่งออกเป็นสามถ้วย ถ้วยแรกป้อนให้เม่นแก่ อีกสองถ้วยพวกเขาก็กินคลายหิว เมื่อเม่นแก่กินซุปหมด สีหน้าของเขาก็ดูมีชีวิตชีวามากขึ้นอีก ก่อนที่เม่นแก่จะเอ่ยอะไร สองพี่น้องก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้านให้เม่นแก่ซะแล้ว
คุณตาอยู่กลางป่าแบบนี้คงไม่มีใครดูแล เดี๋ยวนุ่มนิ่มกับพี่ว่องไวทำความสะอาดเสร็จ บ้านก็น่าอยู่ขึ้นแล้วค่ะ
เม่นแก่ยิ้มให้สองพี่น้อง เมื่อว่องไวกับนุ่มนิ่มทำความสะอาดบ้านเสร็จ ทั้งสองก็ต้องประหลาดใจ เมื่อเม่นแก่ดูมีชีวิตชีวามาก เขาผุดลุกขึ้น ราวกับกลายเป็นหนุ่มอีกครั้ง แล้วเอ่ยขึ้นว่า
บ้านจงเดิน
เฮ้ยอะไรกันเนี่ย
อะไรกันเนี่ย ข้าจะพาเจ้าออกจากป่าเอง
จากนั้นบ้านก็เดินไปเรื่อยๆ จนออกจากป่าในที่สุด
ถึงแล้ว
ขอบคุณมากค่ะ เอ่อ ท่านเป็นใครกันคะ
ข้าเป็นเม่นผู้ดูแลป่าลึกลับ ข้ามาทดสอบความมีเมตตาของพวกเจ้า พวกเจ้ามีเมตตาช่วยเหลือเม่นแก่ ข้าจึงช่วยเจ้าออกจากป่า
ขอบคุณท่านอีกครั้งนะคะ
ไม่เป็นไร ความช่วยเหลือจะมาหาผู้มีจิตใจดีเสมอ
จากนั้นเม่นผู้ดูแลป่าลึกลับก็สั่งให้บ้านเดินหายกลับเข้าป่าไป
บ้านเดินได้ของท่านเม่นเนี่ย เท่ชะมัดเลยเนอะ
ใช่ค่ะ แต่เราหลงป่าซะนาน นุ่มนิ่มคิดถึงบ้านแล้วค่ะ กลับเข้าบ้านกันเถอะเรา
ใช่เลย
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา
และแล้วสองพี่น้องก็ถึงบ้านโดยปลอดภัย โชคดีจังเลยนะ ว่องไว นุ่มนิ่ม
สวัสดีครับ ผมชื่อเต็มเต็มครับถ้าหนูออกบ้านหนูได้หนูก็จะออกเป็นที่มีที่นอน สองชั้นแล้วก็มีบันได ใหญ่ๆแล้วก็มีของเล่น แค่สองอัน แล้วก็ มีที่นอนที่ตายายนอนด้วย แล้วก็ให้พ่อแม่นอนด้วย ให้อยากให้มีหลายชั้น ปู่ย่าตายายพ่อแม่แล้วก็ลูก อยากได้บ้านแบบลอยได้ครับ จะได้เห็นโลกที่อื่นครับ ก็จะเป็นแบบบ้านธรรมดาแล้วก็มีเปลวไฟเหมือนจรวดติดให้มันลอยขึ้นไปได้
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องมินค่ะ ให้ว่าหนูแข็งแรงค่ะ บ้านหนูมีสีชมพูค่ะ สองชั้นค่ะ ในบ้าน มี บ่อปลาค่ะ ข้างหลังบ้านค่ะ
สวัสดีค่ะหนูชื่อน้องมิลลี่ค่ะ อยากให้มีสี่ชั้น คุณพ่อคุณแม่แล้วก็หนู สีชมพูกับสีแดงค่ะ เพราะว่ามันสวย อยากให้บ้านของเราเป็นอิฐแข็งแรงค่ะ อยากให้ บ้านเรามีผลไม้เยอะๆเพราะว่ามิลลี่ชอบกินผลไม้
ถ้าสร้างบ้านของตัวเองได้ อืม ปากกาจงมา พี่เอม อยากได้บ้านหลังเล็กๆแต่อบอุ่น ข้างในมีห้องทุกอย่างครบถ้วน และบ้านของพี่เอมคือบ้านที่ บินได้ นอกจากบินได้ ก็ลอยน้ำได้ นอกจากนั้นถ้าเบื่อเบื่อบ้านหลังนี้ก็ดำน้ำไปดูสัตว์น้ำใต้ทะเลลึกได้ ถ้าอากาศร้อนก็บินไปอยู่ที่หนาวหนาว ถ้าอากาศหนาวไปก็บินไปอยู่ที่อบอุ่น เป็นบ้านที่ทำให้พี่เอมได้ท่องเที่ยวโดยไม่ต้องจากบ้านที่รักไปไหน น้องๆว่าดีไหมคะ แล้วบ้านของน้องๆล่ะ
บ้าน บ้าน
บ้าน
บ้าน บ้าน
บ้านในฝัน บ้านในฝันของเรา
เด็กๆครับสงสัยไหมครับทำไมคุณตัวโน้ตมาร้องเพลงบ้านในฝันกันครับเขาคิดอะไรกันอยู่นะ
บ้านของเราสีเขียวอยากปลูกต้นไม้ให้บ้านเยอะ
ๆบ้านของเราสีส้มหน้าต่างกลมๆนั่นบ้านเราเอง
บ้านของเราสีฟ้าที่อยู่ตรงกลางตระหง่านนั่นไง
บ้านของฉันสีแดงมองเห็นแต่ไกลนะ
บ้านของเราสีเหลืองมองเห็นง่ายมากเลย
บ้านของเราอยู่ใกล้กัน
บ้านของคุณตัวโน้ตน่าอยู่ทุกหลังเลยนะครับตอนนี้เด็กๆลองมาฟังเพลงบ้านในฝันกันนะครับ
อยากอยากอยากให้บ้านมี
ของเล่นเยอะ
ๆอยากให้มีลูกอมเยอะ
ๆตุ๊กตาด้วย
อยากอยากอยากให้บ้านมีความอบอุ่น
ความรัก
เด็กๆครับอยากให้บ้านในฝันเป็นยังไงครับ
อยากจะอยากให้บ้านมีของเล่น อยากอยากอยากให้บ้านมีจักรยาน อยาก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 ให้บ้านมีจักรยานอยากอยากอยากให้บ้านมีนางฟ้าวิเศษ อยาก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 ให้บ้านไปยังพิเศษ อยากอยากอยากให้บ้านมีสายรุ้ง อยากอยากอยากให้บ้านมีดอกไม้ อยากอยาก
อยาก อยาก อยากให้ บ้าน มี สระว่ายน้ำ
เอ๊ะแล้วเด็กๆทางบ้านนะครับอยากให้บ้านในฝันเป็นยังไง อยาก อยาก อยากให้บ้านมี อยาก อยาก อยากให้บ้านมี ขอบคุณเสียงเพราะๆของเด็กๆทุกคนนะครับ
ครูหนุ่มครับแล้วบ้านครูหนุ่มอยู่ที่ไหนล่ะครับ
บ้านครูหนุ่มอะอยู่ไกลมากเลยอะว่าจะอาศัยบ้านของคุณตัวโน้ตแถวนี้นอนสักคืนหนึ่ง
โอ้ยไม่ได้หรอกครับครูหนุ่ม
ตัวใหญ่
เดี๋ยวบ้านพังครับ
ครูหนุ่มล้อเล่นหรอกครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
จุ๊บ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 
เงอะ
H O M E Home แปลงร่างเป็นบ้านของฉันที่แสนอบอุ่น สวัสดีค่ะ หนูชื่อน้องหลินหลิน วันนี้ หนูจะมาเล่าเรื่องที่หนูแต่งเองและวาดเอง เรื่อง บ้านในฝัน ตัวละคร หลิน แบม เกต บ้านที่แสนน่าอยู่ ฉันวาดพิมพ์เขียว แล้วไปเรียกเพื่อนๆมาสร้างบ้านทุกคนแบม เกตมาสร้างบ้านทำทำทำเกือบเสร็จแล้ว นี่ที่ติดประตู ขอบใจฉันกำลังหาอยู่จ้ะ เย่เสร็จแล้วบ้านแสนสุขนอนหลับสบายดีจังบ้านในฝันของฉัน นิทานจบแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
บ้านเรา แสนสุขใจ แม้จะอยู่ที่ไหน ไม่สุขใจเหมือนบ้านเรา
โอ้โห พี่เอ็มดีใจจังเลยค่ะ ที่น้องรักทั้งสามของพี่เอ็มเนี่ยรักบ้านของตัวเองอย่างนี้
ก็บ้านของเรามีคนที่เรารักอยู่นี่ครับ มีพ่อเม่น แม่เม่นสุดที่รัก
และบ้านของเราก็มีความทรงจำที่แสนอบอุ่นอยู่ ว่องไวเล่นกับน้องกระต่ายตรงโซฟาเขียว สนุกมากเลย
บ้านของเราเป็นบ้านที่เราดูแลรักษาอย่างดี เราก็ต้องหวงต้องห่วงเป็นธรรมดา
ดีมากเลยค่ะ รักบ้านก็ต้องช่วยกันดูแลบ้านของเรา ช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำงานที่เด็กๆอย่างเราทำได้ พี่เอ็มเชื่อมั่นว่าน้องๆขบวนการฟันน้ำนมต้องทำได้อยู่แล้ว ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เก่งมากเลยค่ะ พี่เอ็มขอมอบรางวัลให้กับคนเก่งที่รักบ้านของตัวเองทั้งหลายด้วยการ์ตูนแสนสนุก
ขอเชิญทุกคนไปพบกับโพโรโรเพนกวินน้อยได้เลยครับ